สวัสดีครับรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับ วันนี้ได้มีโอกาสลงมาพื้นที่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่มีการขยายเขตการไฟฟ้าครัวเรือนและทางการเกษตรวันนี้ถือว่าโชคดีที่สุดครับมีท่านนายอำเภอนะครับมีท่านนายกอบตแล้วก็มีส่วนงานที่เกี่ยวข้องที่สำคัญอย่างยิ่งคือการไฟฟ้าครับ
เมื่อครู่นี้ที่ท่านรองผู้จัดการได้บอกไปนะครับว่าสมมติว่ามีสิบหลังไฟฟ้าลงทุนให้หลังละเจ็ดหมื่นห้า คำว่าลงทุนให้คือลงทุนในการซื้ออุปกรณ์ไม่ใช่เอาเงินมาแจกนะครับไม่ใช่เอาเงินมาแจก และคราวนี้ ประเด็นมันมีอยู่ว่านะครับที่ผมลงพื้นที่ประเด็นที่พบก็คือสมมติว่าซอยบ้านแม่ตุ่ม มีอยู่สามสิบหลังทั้งหมดนะครับ ปรากฏว่า สามสิบหลังนั้นมีคนที่พร้อมที่จะวิ่งหรือว่าดำเนินการแค่สิบแปดหลัง
นโยบาย มหาไทยน้ำไหลไฟสว่างใช่ไหมทางดีเนาะอันนี้มันเป็นลักษณะพูดตีปากเลยนักการเมืองที่ไหนไปหาเสียงก็ออกมา นะเอาให้ตรงประเด็นเลยครับเมื่อกี้เนี่ยถ้าผมมีเงินล้านสามมาใช่ไหม ได้เลยนะ นะ
งบแต่ แต่ละโครงการมันก็เข้าสภา
ไม่ไม่ผม
สภาถ้าจะไว้ให้บ้านโนนสว่าง บ้านเดียวล้านกว่าบาทสภาก็คงจะไม่อนุมัติให้ก็ประมาณนี้นะคะ
ฟัง ทางไฟฟ้าแล้วนะครับวันนี้เราก็ต้องมาพบกับท่านนายอำเภออีกรอบหนึ่งนะครับว่าเมื่อท่านฟังปัญหาของนายกอบตเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วงบประมาณไม่เพียงพอส่วนทางไฟฟ้ายืนยันมีงบเมื่อไรทำได้ทันที ท่านนายอำเภอครับ
ครับก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับที่เดือดร้อนนะครับก็ขอยืนยันนะครับขอให้เชื่อมั่น กับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะครับที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของไฟฟ้าแสงสว่าง นะครับก็ ในนามของ อำเภอเปือยน้อยเนี่ยจะบูรณาการและประสานและติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดและก็มาแจ้งความคืบหน้าให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบอย่างต่อเนื่องครับ
ในโครงการปัจจุบันที่ดำเนินการอยู่นั้นเป็นโครงการที่มีงบประมาณประมาณ หกพันห้าร้อย ล้านนะครับ เป้าหมาย เป้าหมายที่กำหนดไว้นะครับประมาณ เกือบเกือบแสนห้าแสนห้าหมื่นครัวเรือนนะครับขณะนี้ดำเนินการไปแล้วประมาณ สี่พันกว่าล้านนะครับได้ประมาณเกือบเกือบแสนครัวเรือนนะครับก็ยังมี ดำเนินการได้อีกถ้าหมดก็จะทำโครงการใหม่อีก นะครับในเรื่องนี้เป็นเรื่องการขยายเขตธรรมดานะครับไม่มีปัญหาขยายเขตได้เลยแม้กระทั่งว่า มีว่าค่าใช้จ่ายเฉลี่ยประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับถ้า ถ้าเกินจริงๆในขณะนี้ทางคณะกรรมการที่ดำเนินการในพื้นที่ก็จะพิจารณาแล้วก็ ถ้าองค์กรท้องถิ่นไม่มีเงินสมทบให้ทางประชาชนไม่มีเงินทางไฟฟ้าก็จะทำให้